ค่ะ สวัสดีค่ะ ทัวร์การ์เด้นค่ะ นี่ก็คือมังคุดค่ะ 4 ต้น
แต่มันไม่ติดเลยค่ะ
เหมือนที่ลงเมื่อคลิปที่แล้วนี่ค่ะ แต่มันยังมีอีก3ต้นนะคะ อยู่ข้างล่างค่ะ ดูมันขึ้นฉัตรแล้วค่ะ ฉัตรที่2เห็นไหมคะ ฉัตรที่2ขึ้นแล้วค่ะ เขาบอกมังคุดนี่ต้องนับฉัตร นี่ก็ยังอ่อนอยู่ค่ะ 3 ต้น แต่ก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่อะค่ะ ขึ้นฉัตร2เหมือนกัน แต่เตี้ยอยู่ค่ะ คือว่านสี่ทิศนะคะ ในกระถางนี้มีหัวเต็มเลยค่ะ เพราะว่าได้ย้ายออกมาจากกระถางใหญ่หัวมันแน่นมากเลยค่ะ เนี่ยดูสิค่ะ เดี๋ยวเอาหัวที่มัน สวยๆขึ้นหน่อยนี่ค่ะ โอ้โห ดู อุ๊ย มีสละขึ้นด้วยค่ะ เนี่ย เก็บเบี้ย มันมีเบี้ยให้เก็บอยู่เรื่อยๆอะค่ะ ผลไม้ที่เราทานเนี่ย เราเอาเปลือกมันอะไรมันมาทิ้งเนี่ย มันก็จะขึ้นอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อุ๊ย ดึงไม่ขึ้นแล้ว ต้นสูงมากเลยค่ะ ดูสิ มันอยู่กับว่านสี่ทิศค่ะ นี่ไง โอ้ย มีไส้เดือนด้วยค่ะ สละค่ะ อันนี้ก็ประมาณ2เดือนได้แล้วค่ะ 2เดือนกว่าแล้วค่ะ อันนี้ดูแล้วน่าจะไม่ถึง2เดือนค่ะ แต่ที่มันสูงนี่เพราะว่ามันไปอยู่ปนกับว่านสี่ทิศมันเลยชอนชัยหาแดดมันเลยสูงค่ะ